สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พ้อกันกับแมวอีกแล้วเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องเข้าครัวจ้าพี่น้องเฮ็ดเมนูง่ายๆ ข้าวเหลือก้นหม้อของเฮาอย่าทิ้งอย่าขว้างจ้าพี่น้องเอามาดัดแปลงทำเมนูพิเศษจ้ะมื้อนี้ของเฮาก็สิเป็นเมนูข้าวผัดต้มยำทะเลจ้ะเฮ็ดง่ายๆใส่น้ำมันพืชใส่กระเทียมลงไปเจียวแล้วก็ตามด้วยหมึกกุ้งของเฮาจ้ะพี่น้อง เติมด้วยซีอิ๊วขาวแล้วก็พริกไทยค่ะพี่น้อง เพื่อให้เขาหอมดับกลิ่นคาวจ้ะพี่น้องผัดให้สุกประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นพักไว้เอาไปกรองน้ำออกจ้ะทุกคน เพราะว่าข้าวเราที่ผัดจะได้ไม่แฉะค่ะ นี่เห็นบ่ นี่เป็นตาแซ่บแค่นี้ก็หอมแล้วเด้อทุกคน แต่ไม่เปลี่ยนกระทะนะจ๊ะใช้กระทะเก่าต่อไปเลย เติมน้ำมันพืชลงไปนิดหน่อย ตามด้วยคนอร์ก้อนต้มยำของเฮาพี่น้องสูตรเด็ดเลยจ้ะลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะไม่ต้องปรุงอะไรมากมายแค่มีสองก้อนนี้พอเลยสำหรับสามที่ค่ะทุกคน คุเล่เข้าไปกดคนอร์ก้อนของเฮาให้จมลงไปละลายจ้ะพี่น้องค่ะ คุเล่ต่อไปจ้ะพี่น้องให้ไข่เซ็ตตัวนิดหน่อยจ้ะ แมวเหมียวดูทรงแล้วบ่เป็นตานัวค่ะ เติมไข่เพิ่มอีกหน่วยหนึ่ง <laughs> พี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยจ้ะพี่น้องค่ะ เอ้ยนี่บ่ให้แซ่บก็ลองเบิ่งซั่นล่ะค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็สิเติมข้าวลงไปสามทัพพีพูนๆจ้ะทุกคน นี่ เป็นตาแซ่บบ่คะ ตอนเฮ็ดนี่คือหอมต้มยำมากหอมเครื่องต้มยำแรงค่ะทุกคน พอใส่ข้าวไปแล้วกดให้ข้าวแตกออกจากกันให้เรียงเม็ดสวยๆสิใช้ไฟกลางก็ได้ไฟแรงก็ได้แต่ต้องเบิ่งก้นกระทะดีๆคนบ่อยๆจ้ะ หลังจากนั้นแมวเหมียวก็ใส่ หัวหอมใหญ่ลงไปปกติแล้วต้องผัดพร้อมกันกับกุ้งไปเลยจ้ะแต่ว่าลืม <laughs> เราก็สิใส่ อ่า พริกไทยลงไปชูรสนิดหน่อยแล้วก็รสดีจ้ะน้ำตาลจ้ะพี่น้องค่ะไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่า ก้อนคนอร์ของเรามันเข้มข้นแล้วจ้ะพี่น้องเอาตามนี้เลยจ้ะพี่น้อง ข้าวบ่ค่อยแข็งโตปานใดจ้ะพี่น้องบ่ค่อยอ่านี่รู้สึกว่าสิเป็นแฉะๆมันเป็นที่ข้าวเนาะจ้ะหุงแฉะเกินไปเนาะหลังจากนั้นเราก็เอาหมึกกุ้งลงมาใส่จ้ะ คุเล่เข้าไปจ้ะให้มันเข้าเครื่อง ต้มยำของเราในข้าวเนาะจ้ะพี่น้องคุเล่ไปคุเล่มาข้าวแห้งเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาใส่ซี่หอมลงไปผัดโคเล่อีกคือเก่าปิดไฟยกเสิร์ฟได้เลยจ้ะพี่น้องค่ะ อันนี้แมวเหมียวก็เฮ็ดเซตให้สวยให้เบิ่งก่อนเด้อจ้ะพี่น้องหลังจากนั้นก็สิ ตักชามใหญ่ๆให้ลูกให้เต้าจ้ะทุกคนค่ะแซ่บ